YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับเปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับหนังสืออัปโหลดนะครับเป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ ม ห้า ม หก ก็คืออัปโหลดสี่อัปโหลดห้าและก็อัปโหลดหกนะครับมาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ มาต่อกันหน้า สี่สิบเจ็ด เลยนะครับกับ Action สาม นะครับผมนั่นก็คือข้อหนึ่งก็บอกว่าให้ find eight words นะครับ ให้หาคำศัพท์ แปด คำศัพท์นะครับ related to the Royal Canadian Mounted Police ที่เกี่ยวเนื่องนะครับกับตำรวจ Mounted Police นะครับไม่ได้ตำรวจภูเขานะครับเป็นตำรวจอ่าตำรวจม้านะครับนะเขาเรียกตำรวจม้า Canadian ของชาว Canadian ซึ่งเป็น Royal Canadian ก็คืออ่า เป็น ตำรวจราชองครักษ์นะครับนะตำรวจในพระราชวังนะครับนะ Royal Canadian นั่นก็คือได้คำศัพท์มาแปดคำศัพท์นะครับก็คือคำว่า S H I F E นะครับอ่านว่า shift นะครับแปลว่า ทำงานเป็นกะนะครับนะ ได้คำว่า C O A T นะครับโค้ทเสื้อโค้ทนะครับเสื้อกันหนาวได้คำว่า patrol นะครับซึ่งแปลว่าการออกตรวจตรานะครับนะตรวจตราต่างๆได้คำว่า serve นะครับนะก็คือบริการนะครับ S E R V E serve นะครับ ได้คำว่า symbol นะครับแปลว่าสัญลักษณ์ได้คำว่า civil นะครับซึ่งแปลว่า ท้องถิ่นนะครับนะ ได้คำว่า ceremony นะครับซึ่งแปลว่า พิธีการเฉลิมฉลองนะครับ ceremony นะครับหรือว่าพิธีกรรมนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยว่าเอาคำเหล่านี้มาเติมลงไป นะครับ อ๋อไม่ได้เอามาเติมนะครับทุกที ครับเป็นการ ให้เลือกนะครับ สองคำ ให้เลือกนะครับ โอเคครับคุณครูมาแปลให้เลยนะครับผมนั่นก็คือเขาบอกว่าให้ขีดเส้นใต้นะครับ the correct word คำศัพท์ที่ถูกต้องในแต่ละประโยคนะครับ each แปลว่าแต่ละนะครับ sentence ประโยค ข้อหนึ่งนะครับ mounted police นะครับก็คือตำรวจม้านะครับ officer ก็คือเจ้าพนักงานนะครับนะเจ้าพนักงานตำรวจม้านั้นได้ระหว่าง hold กับ carry นะครับ a radio with him radio แปลว่าวิทยุนะครับกับตัวเขาคำว่าวิทยุนะครับถ้านักเรียนเรียนมาจากหนังสือตำราเรียนจะหมายถึงวอนะครับนะสมัยนี้ เรียกว่าวอก็แล้วกันจบเลยนะครับวอที่ใช้วอกันนะครับวอหนึ่งเรียกวอสองด่วนอะไรนี่นะครับ ให้ใช้คำว่า carry นะครับแปลว่าพกแปลว่าพาแปลว่าถือนะครับไม่ได้ใช้ว่า hold นะครับ hold แปลว่าเอามือจับนะครับแต่ในที่นี้คือพกพาไปเสียบไว้ที่เอวก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าโฮต้องใช้มือถือ ข้อที่สองครับผม mounted policeman นะครับตำรวจม้านี่นะครับผม have นะครับให้เลือกระหว่าง portable กับ transistor radio มือถือที่ว่านี่นะเอ่อวอที่ว่านี่นะครับผมก็เรียกเป็น portable นะครับก็คือสามารถพกพาไปไหนได้สะดวก แต่ถ้า transistor นะครับ radio นะครับก็คือวิทยุ transistor สมัยเก่านะครับนะ ลุงๆนักเรียนสมัยนี้เกิดทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะคือวิทยุที่ฟังตามบ้านนะครับลูกทุ่งซิสเตอร์นะครับฟังซิเออนะครับนะมันเป็นเพลงสมัยก่อน ข้อที่สามครับ policeman นะครับแบบพนักงานตำรวจ usually patrol patrol ออกตรวจนะครับ มักจะออกตรวจตามถนน street ตามถนนที่ไหน ตามถนนไปตรวจยังไงครับ in pair ครับ in pair เพราะว่าตำรวจต้องไปเป็นคู่นะครับนะให้ตอบ in pair ข้อสี่ครับ they control crowd นะครับ เขาควบคุมฝูงฝูงชนนะครับนะอย่าเป็นฝูงคนนะครับ ต้องเป็นฝูงชน ก็คือคนมากๆนะครับ At sport นะครับ ระหว่าง sport sporting game กับ sporting event นะครับ ต้องตอบ sporting event นะครับ event แปลว่าเหตุการณ์ sporting event ก็แปลว่างานแข่งขันกีฬาทั่วๆไปเนี่ยนะครับนะอาจจะเป็นแข่งขันฟุตบอล แข่งขันบาสเกตบอลวอลเลย์บอลอะไรก็ว่าไปเขาเรียกว่า sporting event นะครับ ภาษาไทยเรียกว่า event นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า event นะครับ event sporting event นะครับ ข้อที่ ห้า ครับ the policeman's horses นะครับ ม้าของของตำรวจก็ก็ก็เขาเรียกว่า mounted police นะครับ คือตำรวจม้า ดังนั้นก็คือม้าของตำรวจ are trained นะครับ เป็น passive voice ได้ถูก train นะครับ ได้ถูกฝึก ถูกฝึกมาเพื่อ to stand stand อะไรครับ stand still นะครับ stand still แปลว่าให้ยืนนิ่ง ๆ ได้นะครับนะ stand stand still เนี่ยแปลว่าให้ยืนนิ่ง ๆ ก็ได้ ให้วิ่งก็ได้ ให้หยุดก็ได้นะครับ ข้อที่หกครับ the police uh, the people of Canada นะครับ ผู้คนของชาวแคนาดา are proud of นะครับ มีความภูมิใจ ต่อตำรวจของพวกเขานะครับ ให้ตอบคำว่า of นะครับ จบนะครับนะ ไปต่อข้อที่ สาม ต่อ ข้อที่สามก็บอกว่าให้ put the verb ให้ทำคำกริยานะครับ ในวงเล็บนะครับ ใน bracket คือคำว่า arrive นะครับ ตัวนี้ให้เป็นสาม tense อีกเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนมาดูกันนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ว่าทำไมใช้ tense นั้น tense นั้นนะครับนะ เนี่ยสาม tense นี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวดีกว่านะครับแหมวันนี้คุณครูเปลี่ยนสีหลายรอบเหลือเกินนะครับ เขาบอกว่า last week นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแหมมองไม่ค่อยเห็นอีกนะ เอ๊ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ was a bad week for Jason มันเป็นอาทิตย์ที่ช่างเลวร้ายเหลือเกินสำหรับเจสันนะครับนะเจสันว่าอย่างนั้นนะครับ ในความรู้สึกของเขา As ตรงนี้แปลว่าเพราะว่านะครับ เพราะว่า he was driving เพราะว่าในขณะโทษทีครับ as แปลว่าในขณะนะครับ ในขณะที่ he was driving ในขณะที่เขากำลังขับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ใช้เป็น past continuous นะครับนะที่เขาให้เลือก tense นะครับนะที่เลือกเป็น past continuous เพราะว่ามันมีคำว่า last มีคำว่า last week นะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ดังนั้นอาทิตย์ที่แล้วขับรถนี่ก็คือเล่าเหตุการณ์ว่าขณะกำลังขับรถนะครับ ก็เลยเป็น past continuous โอเคนะ เข้าใจนะจบนะครับนะ ในขณะที่เขากำลังขับรถไปไหนครับ ไปทำงาน to work เขาได้ขับรถไปชนกับรถคันอื่นนะครับนะ ดังนั้นชนนะครับไม่ได้ใส่เป็นกำลังชนนะครับ ชนไปเลยนะครับ เป็น past simple นะครับ เติม ed นะครับ crash into another car ก็คือชนกับรถคันอื่น and broke his leg นะครับ และขาของเขาหักนะครับ เพราะเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น past simple นะครับ break ตรงนี้แปลว่าแตกแปลว่าหักนะครับ luckily แต่ว่าโชคดีนะครับที่ the other driver ก็คือคนขับรถอีกคันหนึ่งก็คือคนที่มาเกิดอุบัติเหตุกับเขานั้นนะครับ ที่มาชนกับเขานั้น didn't get hurt นะครับ เห็นไหมครับ เป็นอดีตจาก not get ก็ต้องเป็น do not get แต่ว่ามันเป็นอดีตก็เป็น didn't get นะครับ didn't get hurt ก็คือโชเฟอร์อีกคันหนึ่งที่มาชนด้วยเนี่ยเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ถ้ารับบาดเจ็บอาจจะต้องไปเสียค่าเสียหายกับเขาอะไรก็ว่าไป ก็เลยบอกว่า luckily โชคดีหน่อย แล้วก็ he has been in hospital he ในที่นี่คือเจสันนะครับนะกลับมาพูดถึงเจสันอีกแล้วนะครับนะไม่ได้หมายถึงโชเฟอร์คันนั้นนะครับ he has been in hospital be นะครับแปลว่าอยู่เป็นปัจจุบัน เมื่อเราทำให้เป็นอดีตนะครับผม แต่ว่าบังเอิญนะครับบังเอิญอ่ะฟังตรงนี้นะครับนักเรียน ถ้าเราเปลี่ยนเป็น was เนี่ย was แปลว่าอยู่เฉยๆ แต่ในประโยคมันแปลว่า เขาถูกนำตัวไปโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยให้ใช้เป็นนะครับ has been นะครับนะ has been นะครับ คือได้ถูกนำตัวไปโรงพยาบาลนะครับ for five day เดี๋ยวนะ has been ตรงนี้นะครับเป็นอ่า present perfect อ่ะเอางี้นะครับนะ has been นะครับ be ให้เป็น has been ก็คือก็คือฟังตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟัง เพราะเขาบอกว่าให้ทำเป็น past simple ให้ทำเป็น past continuous และให้ทำเป็น past perfect อ่า present perfect โทษทีครับ ดังนั้น present perfect เรายังไม่ได้ทำเลยสักคำศัพท์หนึ่ง ก็เลยมาทำในข้อนี้ present perfect ใช้ในกรณีไหนครับ ใช้ในกรณีที่ทำเหตุการณ์นั้นๆ และตอนนี้ก็ยังกำลังกระทำอยู่ นั่นก็คือเขานะครับโทษทีนะไม่ได้ถูกนำตัวไปนะครับ ตรงนี้ให้แปลว่าเขาอยู่เฉยๆนั่นแหละ อยู่ในโรงพยาบาลแต่อยู่มา ห้า วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ ก็เลยให้ใช้เป็น present perfect เห็นไหมครับ เข้าใจแล้วนะครับนะ ตรงนี้จึงได้เปลี่ยนเป็น present perfect Now ตอนนี้นะครับ the doctor said นะครับ คุณหมอได้ ให้ข้อมูลว่านะครับ ได้พูดว่า he นะครับ very lucky to be alive นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขาพูดถึงตอนนี้ ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น present simple นะครับนะ มีมี present simple ไหมครับ ไม่มี present simple นะครับขอให้ทำเป็น past simple past continuous แล้วก็ present perfect ดังนั้นตรงนี้ไม่ใช้ be ไม่ใช้ is นะครับนะ ให้ใช้ was ไปเลย เพราะเขาไม่มีว่าให้ทำเป็น present simple นะครับ ให้ทำเป็น past นะครับ เปลี่ยน is เป็น was นะครับนะ คุณหมอพูดว่า now แต่ว่ามีคำว่า now มาด้วยแหม งงเหมือนกันคุณครูนัน นะครับ เอาเป็นว่าเปลี่ยนเป็น past simple นะครับนะ คุณหมอพูดว่า he was very lucky to be alive นะครับ เขาช่างโชคดีเหลือเกินนะครับ ที่ยังมีชีวิตรอดมาได้นะครับ to be alive โอเคครับผมจบนะครับ มาแปลเนื้อเรื่องของตำรวจม้ากันนะครับผม นะครับ เอามาแปลคุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับ เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วรู้สึกว่า ยังอีกนิดเดียวดังนั้นเดี๋ยวแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับ ตั้งใจฟังนะครับลูกๆนักเรียนจะได้คำศัพท์เยอะๆนะครับ The Cleveland Mounted Police นะครับ ก็คือ ตำรวจนะครับ Mounted ตำรวจม้า Cleveland ของเมือง Cleveland was once a, was once a proud unit นะครับ เป็นหน่วยงานนะครับ unit แปลว่าหน่วยงานที่มีความภูมิใจมากว่าในการในครั้งหนึ่งนะครับ หรือในครั้งหนึ่งนั้นมีความภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ serving ที่ได้ให้บริการ the people of Cleveland แก่ผู้คนชาว Cleveland นะครับ The local resident resident แปลว่าผู้อยู่อาศัย ผู้อยู่อาศัยที่อยู่ตาม local ตามท้องถิ่นต่างๆ ของเมืองเคลฟแลนด์นั้นนะครับ were as proud of their mounted police officer as as ขั้นหน้าขั้นหลังนะครับ แปลว่าเขามีความภูมิใจมากเท่าที่จะมากได้นะครับ ที่ เจ้าพนักงานตำรวจม้าของเขานั้นนะครับได้ นะครับ the Canadian are there ก็คือ ได้ สร้างความภูมิใจให้กับชาวแคนาเดียนซึ่งได้อยู่นะครับพร้อมกับพวกเขานะครับแปลว่าอย่างนั้น ได้อยู่พร้อมกับพวกเขานะครับ คือในในขณะนั้นนะครับในขณะที่มีหน่วยงานตำรวจนี้อยู่เพราะว่าต่อไปกำลังจะแปลว่าหน่วยงานนี้กำลังจะถูกยุบนะครับนะ คือผู้คนที่ได้อยู่ ในช่วงที่ตำรวจตำรวจม้ายังไม่โดนยุบนะครับเขามีความภูมิใจมากเท่าที่จะมากได้นะครับแปลว่าอย่างนั้น The local council นะครับก็คือมีสภาท้องถิ่นนะครับแปลว่าอย่างนั้น council council แปลว่าสภา สภาท้องถิ่นนะครับได้ดีไซน์หรือได้ตัดสินใจ to close this unit นะครับเพื่อพี่เพื่อที่จะปิดหน่วยงานนี้ก็คือหน่วยงานตำรวจม้านะครับ because เพราะว่า they did not have enough money เพราะว่าพวกเขาไม่มีเงินพอที่จะจ่ายนะครับนะให้กับหน่วยงานตำรวจม้า เหตุผลแค่นั้นเองนะครับคือเขาไม่มีเงิน เหตุผลนั้นนะครับโทษทีครับคุณครูไปใส่คำว่าเหตุผลแค่นั้นเองไม่ได้นะครับนะ คือเหตุผลของเขานะครับไม่มีเงินจ่าย But the people want the unit to start operate again นะครับแปลตามคำศัพท์ทีละศัพท์เลยนะแต่ว่านะครับผู้คนนั้นต้องการที่จะ เปิดจะจะเริ่มนะครับเริ่มปฏิบัติการนะครับหน่วยงานของตำรวจม้าอีกครั้งหนึ่ง แปลตามคำศัพท์ทีละคำศัพท์แปลอย่างนั้นนะครับ ถ้าแปลให้เห็นไปใจเป็นประโยคภาษาไทยง่ายๆก็คือผู้คนต้องการที่จะเปิดหน่วยงานตำรวจม้าขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปิดไปแล้วนะครับนะ They say that they ก็คือผู้คนเหล่านั้นนะครับได้พูดว่า a mounted police officer นะครับแปลว่าเจ้าพนักงานตำรวจม้านะครับ is better than a police officer in a patrol car ดีกว่านะครับ is better than ดีกว่าตำรวจไหนครับตำรวจที่ออกสายตรวจออกตรวจซึ่งนั่งรถไปตรวจนะคุณครูอธิบายอย่างนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นได้ชัดนะครับนะ car แปลว่ารถนะครับ patrol แปลออกตรวจ เข้าใจนะครับ On their horse กลับมายังตำรวจม้านะครับตำรวจม้านั้นเมื่อนั่งอยู่บนหลังม้านะครับ they can move slowly slower เขาสามารถที่จะเคลื่อนตัวหรือว่าสามารถที่ขี่ม้าให้ช้าๆลงไปก็ได้นะครับซึ่งรถนั้นบางครั้งนะครับนะ มัน เดี๋ยวตรงนี้นักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพนั่นก็คือ คุณครูจะอธิบายอย่างนี้นะครับนะคือตำรวจม้านี่สามารถเข้าไปในฝูงชนที่คนมาประท้วงอ่าสมมติคนมาประท้วงนะครับตำรวจม้าสามารถเข้าไปยุติการประท้วงเหล่านั้นเช่นอาจจะขี่ม้าเข้าไปหาจุดใดจุดหนึ่งที่ผู้คนกำลังเกิดเรื่องวุ่นวายอยู่แต่รถไม่สามารถเข้าไปได้อย่างทันทีทันใด นะครับเพราะไม่สามารถขับได้เร็วหรือได้ช้าดังต้องการนะครับเพราะมีฝูงคนอยู่เยอะฝูงชนแหมพูดผิด แต่ม้านี่เข้าไปได้แน่นอนโอเคเห็นภาพนะครับ คือสามารถเคลื่อนได้ช้ากว่าก็ได้นะครับ ให้เร็วก็ได้ So that นะครับดังนั้นนะครับก็สามารถ can see สามารถเห็นและและ hear things และก็ได้ยินนะครับสิ่งต่างๆ ดีกว่านะครับ a patrol car would miss ซึ่งตำรวจสายตรวจที่นั่งรถยนต์นั้นอาจจะพลาดไปก็คืออาจจะมองไม่เห็น แต่ตำรวจม้าสามารถมองเห็น เห็นภาพแล้วนะครับคำแปลของคุณครู They ในที่นี้ก็คือตำรวจม้านะครับ can be more helpful ก็สามารถที่จะให้การช่วยเหลือได้มากกว่าตำรวจนั่งรถ with crowd ช่วยเหลือฝูงชนนะครับ too ด้วยเหมือนกัน because เพราะว่า they sit high เพราะว่าพวกเขานั่งอยู่บนที่สูงนะครับ คือนั่งในม้านั่งบนม้า แหมนั่งในม้าเฉยเลย แต่คนที่นั่งในรถตำรวจที่นั่งในรถย่อมเตี้ยกว่าม้านะครับนะไม่ไม่สามารถที่จะใช้รถสูงกว่าม้าแน่นอนครับ ในการไปสลายชุมชุมชนนะครับนะสลายฝูงชน and can see over นะครับก็คือสามารถมองเห็นไปเหนือกว่า people head นะครับศีรษะของผู้คนก็คือมองเห็นนั่งม้านี่เห็นได้ชัดเลยนะครับนะ They are also a great tourist attraction และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประการสุดท้ายก็คือตำรวจม้านะครับ มันแปลกนะครับนะเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจนะครับ attraction ของ tourist ของนักท่องเที่ยวได้อย่างดีเลยนะครับ a great in their smart uniform อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดึงดูดตาดึงดูดใจ เพราะว่าตำรวจม้านี่ใส่ชุดเท่นะครับนะ smart uniform จบนะครับ โอเคนะครับ เรียนกับคุณครูพี่นันเหมือนตัวอักษรวิ่งด้านบนนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วผูกด้วยหลักไวยากรณ์ เดี๋ยวทำให้เล็กลงทั้งนิดหนึ่งนะครับนะ จะได้เห็นทั้งหมดเลยที่คุณครูแปลไปเมื่อกี้นะครับ นี่แปลเป็นภาษาไทยมาได้ดังนี้นะครับผม ไปต่ออีกข้อหนึ่งก็จะจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นั่นก็คือข้อนี้นะครับ มาตอบว่าถูกหรือผิดหรือว่าจริงหรือเท็จนะครับนะ The Cleveland Mounted Police don't exist anymore. ตำรวจม้านะครับที่เมืองเคลฟแลนด์ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็คือถูกต้องนะครับนะโดนยุบไปแล้ว ข้อสองครับ The residents of Cleveland thought highly of the Canadian Mounted Police. ตรงนี้แปลว่าผู้ที่อยู่อาศัยในเมืองเคลฟแลนด์นะครับ ผู้คนที่อยู่ในเมืองเคลฟแลนด์นั้นได้คิดว่านะครับตำรวจแคนาเดียนนะครับ คือตำรวจม้าของเขานั้นเขาหวังคาดหวังผลว่าอย่างสูงเลย ว่าต้องได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผิดนะครับนะ เพราะเขาไม่ต้องคาดหวังนะครับ เพราะตำรวจทำผลงานได้ดีมากกว่าที่เขาคิดนะครับเขาภูมิใจมากๆข้อสามครับ a mounted police a mounted ตัวทีไม่ใช่ mounted mounted police officer เจ้าพนักงานตำรวจม้านะครับผม can move as fast as a policeman in a patrol car สามารถที่จะเคลื่อนไหวนะครับขี่ม้านะครับได้เร็วกว่าตำรวจที่นั่งรถสายตรวจไม่ใช่นะครับผิดนะครับนะไม่สามารถวิ่งได้เร็วกว่านะครับ ข้อที่สี่ครับ police officer เจ้าพนักงานตำรวจนะครับ on horses ที่นั่งอยู่บนหลังม้าคือตำรวจม้านั่นเอง can control the crowd สามารถที่จะควบคุมฝูงชน ได้ better ได้ดีกว่า better than นะครับ a patrol car officer กว่าพนักงานสายตรวจที่นั่งอยู่ในรถยนต์ ข้อนี้ถูกต้องนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ their smart uniform นะครับ ชุดยูนิฟอร์มที่แสนจะเท่ของพวกเขานะครับ ของตำรวจม้านะได้ attracts นะครับ ได้เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของ a lot of tourists ของผู้ที่มาเที่ยวนะครับ หรือผู้ที่มาพบมาเจอนะครับ หรือของนักท่องเที่ยวนั่นเอง ถูกต้องนะครับ เป็นอันว่าจบหน้า สี่สิบเจ็ด คุณครูอาจจะพูดไวไปนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นไม่เป็นไรนะครับ ให้นักเรียนฟังหลาย ๆ รอบนะครับ ผมนี่คือสิ่งที่ครูอภินันท์พยายามถ่ายทอดช่วยเหลือนักเรียนทั่วประเทศนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ ผมให้เก่งวิชาภาษาอังกฤษกันเยอะๆนะครับ ผมภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคนะครับ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.